สวัสดีค่ะ อีฟจาก Star Guidance Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปการอ่านไพ่ทำนายดวงประจำเดือนตุลาคมสำหรับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีธนูหรือระหว่างวันที่ 16 ธันวาคมถึง 14 มกราคมค่ะ ก็จะบอกว่าชาวลัคนาราศีธนูค่ะ จริงๆในเดือนนี้เรามีความเครียดนะ คิดมาก แต่จะบอกว่าไอ้ที่เราเครียดและคิดมากเนี่ยมันก็จะ หลักๆมาจากในเรื่องของหน้าที่การงาน การเปลี่ยนแปลงซะมากกว่านะคะ เรื่องการเงินดีเลิศประเสริฐศรีนะคะ เงินเข้ามาเยอะ แต่อาจจะมีรายจ่ายจุกจิกนิดนึง ทีนี้จะมาเล่าเรื่องการงานให้ฟัง เพราะอีฟคิดว่าชาวลัคนาราศีธนูน่าจะเครียดเรื่องงาน เรื่องการติดต่อประสานงานมากกว่า ตอนนี้ชาวราศีธนูเนี่ย เจอของจริงเขาแล้วนะคะ เจอบททดสอบ เจอ challenge เหมือนเรากำลังเล่นเกมอยู่ในด่าน master แต่ด่าน master เนี่ยมันไม่ได้แปลว่าถ้าเรา kill boss เสร็จแล้วมันจะจบนะ มันไปอีกด่านหนึ่งที่ <laughs> advance กว่า นึกออกป่ะ เป็นอีกเลเวลหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะบอกว่าทำใจอาจจะเป็นเดือนที่เหนื่อยอีก1เดือน อาจจะเป็นเดือนที่หวั่นไหวอีก1เดือน แต่ถ้าผ่านตรงนี้ไปได้เนี่ย อีฟเชื่อว่าเราจะ ได้รับสิ่งที่มันคุ้มค่ามากๆเลยนะคะ มันจะมีการเปลี่ยนแปลงไปสู่จุดที่มันแบบมั่นคงขึ้นหรือ up level ตัวเราเองนะ ต้องบอกก่อนว่าจริงๆเราเป็นคนเก่ง เพราะว่าเราได้ไพ่ของ The Hermit ไพ่ของคนที่ศึกษาเรียนรู้อะไรเนี่ย ถ้ารู้แล้วรู้ลึกรู้จริงเลยนะคะ แต่ไพ่ใบนี้ในทางเดียวกันเนี่ย มันก็หมายถึงความเครียด ความกดดัน แล้วไม่ได้แบบกดดันธรรมดา กดดันแล้วก็เก็บกดด้วยนะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้อง balance ความรู้สึกของเราให้ดีนะคะ แล้วก็มีไพ่แบบความแบบดราม่า ความเจ็บปวด ความน้อยอกน้อยใจ คิดมากคิดเยอะอย่างเงี้ยนะ เดี๋ยวมันก็จะส่งผลต่อในเรื่องสุขภาพกายไม่ดีอีกอะ เจ็บปวดออดแอดนะคะ แล้วก็จะมีในเรื่องของอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆ เลือดตกยางออกอะไรแบบนี้ มันก็เกิดจากสิ่งที่เราทำเองหรือปฏิบัติเอง บางทีเราอาจจะนอนพักผ่อนไม่เพียงพอ เนื่องจากอะไรเครียด นอนไม่ค่อยหลับเงี้ย ตื่นมาก็คลัมซี่เลย แบบว่าเดินสะดุดนู่นสะดุดนี่ หรือว่าไม่ได้ระมัดระวังตัวเองอะเหมือนแบบว่าเราไม่ได้มีสติอยู่กับเนื้อกับตัว เพราะว่าเราเหนื่อยล้า เราเพลีย เราฟาทิก เราแบบ เขาเรียกอะไร บาดเจ็บทางความรู้สึกอะไรประมาณเนี้ยนะ แต่จริงๆอะสถานการณ์ก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นค่ะ จริงๆหน้าที่การงานเนี่ยนะ ธนุกุดุมภาสชาพันธุปุตตะอริปนิมานาสุภา การงานเนี่ยอยู่ในจุดที่เป็น Queen of Pentacles คือ มัน Queen of Pentacles เนี่ยคือคนที่สามารถจัดการงานได้อยู่แล้วค่ะ ไม่ว่าจะเข้ามาในรูปแบบไหน แต่คิดว่าเราอะยังรู้สึกว่าไม่ได้พออกไม่ได้พอใจกับสิ่งที่มันเป็นอยู่ คือสิ่งที่เราทำอะมันไม่ได้เป็นเหมือนที่เราคาดคิดหรือคาดหวังไว้ มันเลยทำให้เรารู้สึกว่า งานยากอะ งานมันอุปสรรคเยอะนะคะ แต่ก็ต้องยอมรับว่ามันมีอุปสรรคปัญหาเข้ามาให้เราแก้ไขจริงๆ ชาวลัคนาราศีธนูถึงบอกว่าเหมือนเราเจอของจริงเข้าแล้ว เราเจอบททดสอบ เราเจอ เกมที่มันเป็นด่านยากนะคะ แต่ผ่านได้ไหม อีฟก็ว่ามันผ่านได้ แต่ผ่านแบบว่า เราไม่ได้พึงพอใจในผลลัพธ์นั้นน่ะ แต่มันไม่ได้แปลว่าไม่ผ่านอะ เข้าใจไหม มันผ่านไปได้สบายเลย แต่ เราไม่พอใจ เราอาจจะเคยเป็นที่หนึ่งมาตลอด เราอาจจะเคยเป็นแบบ คนที่แก้ไขปัญหาแล้วลื่นปื๊ดลื่นปื๊ด แต่เนี้ยแก้แล้วติด แก้แล้วติดอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ ต้องเข้าสังคมเยอะ ต้องมีการ เรียนรู้ พัฒนา ฝึกฝนตัวเองค่อนข้างเยอะในเดือนนี้นะคะ ถึงจะสำเร็จและลุล่วง เพราะในอีฟลองเปิดมาแล้วนะ มีไพ่ Study มีไพ่ Trust แล้วก็ Infinite Abundance คือจริงๆแล้วอ่ะต้องเชื่อในตัวเองก่อนว่าเราทำได้ เรียกพลังนี้กลับคืนมาค่ะ ชาวลัคนาราศีธนู อีฟรู้สึกว่าธนูอาจจะอึมครึมมาในระดับหนึ่งนะคะ ประมาณ 2-3 เดือนที่ผ่านมาเนี้ยอึมครึมนิดนึง แต่ว่าถามว่าแย่ไหมก็ไม่ได้แย่ มันเป็นที่เรื่องใจค่ะ ถ้าเราแบบว่า positive เราต่อสู้กับอุปสรรคปัญหาด้วยความแบบ positive เรารู้ว่ามันต้องผ่านไปได้อยู่แล้ว มันก็จะผ่านไปได้ แต่ถ้าเราทำตัวเองอึมครึมนะ มันก็จะยากหน่อยนะคะ เขาบอก study ช่วงนี้ก็อาจจะต้องศึกษาเรียนรู้ในสายงานที่ทำอยู่ไม่ว่าใครจะทำเรื่องสายงานอะไรก็ตามนะ บางคนมีเกณฑ์การเดินทางต่างประเทศ เนี่ย ไอ้ความการเดินทางบางทีเนี่ยมันเหนื่อยล้า มันรู้สึกว่าฉันอยากนอน ฉันอยากพักผ่อน แต่ว่ามันมีการเดินทางอยู่ตลอดเวลา มันมีปัญหาเข้ามาให้เราแก้ไข ให้เราเรียนรู้ปัญหาใหม่ๆอยู่ตลอดเวลา ซึ่ง ธนูมันเป็นแบบพลังงานธาตุไฟนึกออกปะ มันสู้ใจขาดอยู่แล้ว แต่บางทีค่ะ ไม่ว่าจะลัคนาราศีไหนอะ ความเป็นคนมันมีจุดที่แบบเหนื่อยล้าสุดๆ ได้เหมือนกันนะ มันก็จะท้อถอยท้อแท้ได้ง่ายนิดนึง ทีนี้เรื่องของการติดต่อประสานงานน่ะ ก็คล้ายๆกันค่ะ คือจริงๆอะเราติดต่อประสานงานได้ดี แต่ว่าดีเทลรายละเอียดยิบย่อยเยอะนะคะ มันทำให้การติดต่อประสานงานเนี่ยไม่ได้ เขาเรียกว่ามันไม่ได้ smooth ไปซะทีเดียวอะ ติดขัดบ้างแต่พอไหว นะคะ ให้ระมัดระวังการถูกพูดถึงในทางที่ไม่ดี จะบอกว่าการพูดถึงในทางที่ไม่ดี ถ้ามันเป็นเรื่องจริง เคยอ่านไปในหลายๆคลิปแล้วแหละว่า ถ้าเป็นเรื่องจริงเขาพูดถึงเราในทางที่ไม่ดี แล้วเรารู้ว่ามันไม่ดี มันในตรงนี้เราบกพร่องนะ เราไม่ต้องไปโต้เถียงก็ได้ เรารู้ไว้ โอเค แล้วเราก็ปรับปรุง ไม่ต้องแข่งขันกับคนอื่น แข่งขันกับตัวเราเองนั่นแหละ แข่งกับตัวเราเองว่า เราจะเป็นตัวเราในเวอร์ชันที่ดีขึ้นกว่าเมื่อวานอะไรเงี้ย ตั้งเป้าหมายสั้นๆแบบนี้ก็ได้ แต่ถ้าเขาพูดถึงเราในทางที่ไม่ดีและมันไม่เป็นเรื่องจริงมันไร้สาระ ก็ปล่อยผ่านไปนะคะ เหมือนช่วงเดือนนี้เราอาจจะต้องใช้ไหวพริบปฏิภาณในการแก้ไขปัญหาในเรื่องของการพูด ต้องมีทริค ต้องมีแบบความซิกแซก ต้องมีแบบไหวพริบนิดนึง อารมณ์ประมาณเนี้ยนะคะ แล้วก็หลีกเลี่ยงการ เสนอตัวเองให้โดดเด่น <laughs> เพราะว่าโดดเด่นเมื่อไหร่ปุ๊บ เป็นเป้าสายตาถูกพูดถึงเลยนะคะ แบบเงียบๆไว้ค่ะ ทำอยู่เบื้องหลัง ทำดีก็คือทำดีให้ตัวเรารู้ว่า เราทำดีที่สุดแล้ว ไม่ต้องแบบป่าวประกาศอะไรมากมาย เงี้ยมันจะเป็นภัยกับตัวเองนะคะ ประมาณนี้ในช่วงเดือนนี้ แต่การเงินยังต้องบอกว่าค่อนข้างดีนะคะ เม็ดเงินเข้ามาเนี่ยค่อนข้างดีเลย แต่รายจ่ายเราก็เยอะพอสมควรนะคะ แต่ไม่น่ากังวลค่ะ คือมันมีเงินมาเรื่อยๆ ไหลมาเรื่อยๆอยู่แล้ว อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับทริคแล้วก็เทคนิคการเก็บเงินของแต่ละบุคคล ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ในเดือนนี้ครอบครัว นะคะ อาจจะนำข่าวสารหรือปัญหาอะไรเนี่ยทำให้เราไม่สบายใจนิดนึงนะ จะเป็นเรื่องของการขอพึ่งพาอาศัย ในเรื่องของการเงินหรือแบบมาเล่าเรื่องความทุกข์อะไรให้เราฟังแบบนี้ก็ได้ แต่เราอะรู้สึก suffer เพราะอะไร เพราะว่าปัญหาของฉัน ฉันยังแก้ไม่ได้เลย ฉันจะไปแก้ปัญหาคนอื่นหรอ อะไรแบบนี้นะ ธนูอาจจะรู้สึกแบบนี้ แต่เนี้ยค่ะ อย่างที่ไพ่เขาบอกนะ โอเค แรกๆมันอาจจะขรุขระหน่อยนะคะ ต้องใช้เวลาในการปรับตัว ต้องใช้เวลาให้น้ำมันนิ่งสักแป๊บนึง แต่สุดท้ายแล้วถ้าสิ่งนี้มันคือสิ่งที่ใช่อ่ะ เราจะสามารถอยู่ได้แล้วแบบว่ามันจะมั่นคงมาก อันนี้พูดถึงแบบเรื่องงาน เรื่องความรู้สึกอะไรเงี้ยนะ ในช่วงนี้ก็อาจจะต้องหนักหน่อยนะคะ สุขภาพเมื่อกี้ก็บอกไปแล้วว่าระวังของมีคมเลือดตกยางออกเล็กๆน้อยๆ ซึ่งมันก็อาจจะมาจากสุขภาพจิตก่อน ว่าถ้าเรานอนพักผ่อนไม่เพียงพออย่างเงี้ยนะ เกิดความคลัมซี่เตะโต๊ะขอบเตียงบาบาอะไรประมาณนี้นะคะ ในเรื่องความรัก คู่ครองเนาะ เดี๋ยวนะ 1 2 3 4 5 เหมือนเราน่าจะ น้อยใจเก่งนะ <laughs> เดือนนี้ถ้าคนมีคู่แล้วน้อยใจเก่ง อะไรๆที่เขาทำให้ก็ไม่พอใจนะคะ ขี้น้อยอกน้อยใจ คิดมากคิดเยอะ คือเดือนนี้ธนูเน้นคิดเยอะไว้ก่อนเลยนะคะ ถ้าแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรดีล่ะ ถ้าความคิดเยอะมันแบบว่าจ่ายเป็นเงินเดือนได้ธนูก็คือรวยมาก คิดอะไรขนาดนั้นเนาะ คิดแบบคิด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 เยอะมากจริงๆแล้วเราก็รู้สึกแบบ เอาไงอะ เอาไงดี <laughs> จะไปต่อหรือพอแค่นี้จะยังไงดี แต่สุดท้ายอีฟก็มองว่ามันเป็นแค่สภาวะอารมณ์ช่วงหนึ่งเท่านั้นค่ะ เพราะว่าหลายๆเรื่องมันประดังประเดเข้ามาเฉยๆ แล้วเราก็รู้สึกแบบสันโดษอะ เป็น The Hermit ทำไงดี แบบมันดู คือธนูเป็นคนแบบว่าเราก็ไม่อยากจะเสียฟอร์มบอกว่าเราไม่ไหวอะ อารมณ์นั้นอะ แบบไม่ไหวบอก ไม่ไหวบอกไหวอะไรทำนองเนี้ย แต่จริงๆไม่ค่อยไหวนะคะ <laughs> แต่ไม่แย่ จะบอกว่าเนี่ยมันไม่แย่นะคะ เขาก็บอกว่าให้เราเนี่ย อย่างแรกเลยต้องมีศรัทธาในตัวเอง ต้องมีความเชื่อในตัวเอง ไปฟังเพลงความเชื่อของพี่ตูนบอดี้สแลมนะคะ อีว่าชอบฟังเวลาอาบน้ำเหมือนกันนะ แบบว่ามันฮึกเหิมดี ฮึกเหิมนะคะ ประมาณนี้ แล้วก็โชคลาภนะคะ ก็ ถามว่ามันมีเข้ามาแบบเรื่อยๆอะนะ แต่เราอาจจะไม่ได้พอใจ มันไม่ได้เข้ามาในแบบที่เราต้องการ ประมาณนี้ ในเดือนนี้จริงๆแล้วอะ ทั้งหมดสรุปรวมเนี่ย เรามักจะไปเกี่ยวข้องกับการเดินทาง การติดต่อสื่อสาร การเข้าสังคม การเจอคนมากหน้าหลายตา ซึ่งการเจอคนมากหน้าหลายตามันมีปัญหาอยู่แล้ว นึกออกไหม หน้าที่การงานเองเนี่ย เท่าที่มองอีบอกเลยว่า มันไม่แย่ เอาจริงๆมันไม่แย่นะคะ มีโอกาสที่จะได้ เดี๋ยวนะ ตนุกุดุมภาชาพันธุพุตตะ สำหรับบางคนเนี่ยมีโอกาสที่จะได้เซ็นสัญญา โยกย้ายเปลี่ยนงาน หรือว่าเปลี่ยนตำแหน่งใหม่ แต่ไอ้ตำแหน่งใหม่หรืองานใหม่ตรงเนี้ยมันไม่ได้เป็นแบบที่เราคิดด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นมัน คือ เขาเรียกว่าอะไร มันเป็นจังหวะ มันเป็นจังหวะ มันเป็น ช่วงหนึ่งของชีวิตที่มันแบบว่าขรุขระตอนเปลี่ยนผ่านอะนึกออกปะแล้วเดี๋ยวพอสักพักมันลงตัวอะไรอะไรมันแบบชินมือขึ้นอย่างเงี้ยเราจะรู้สึกว่า สบายมันจะแบบเบาลงมันจะเบาลงเข้าใจไหมคะทุกๆการเริ่มต้นมันจะขรุขระอย่างเงี้ยแหละแต่เท่าที่อีฟรู้สึกนะอีฟรู้สึกว่าธนูเวลาเจอการเปลี่ยนผ่านเนี่ยมักจะรับมือได้ดีมีช่วงเนี้ยแหละที่มันแบบธนูเจอของจริงเจอของเด็ดอะเจอของที่แบบว่า มัน challenge เรามากๆจริงๆอะประมาณเนี้ยนะคะในเรื่องของหน้าที่การงานประมาณนี้แหละแต่ว่าอีฟว่าสุดท้ายแล้วถ้ามัน งานนั้นตำแหน่งนั้นของสิ่งนั้นอะไรที่มันเป็นของเรามันก็จะยังเป็นของเราแค่นั้นนะคะไปดูเรื่องความรักกันต่อ สำหรับคนโสด ความรักเป็นยังไง โอเค เนี่ยมันเกี่ยวข้องกับการเดินทางหมดเลยนะ Separate สำหรับคนโสดมีโอกาสได้พบเจอคนที่เขา เข้ามาเจอกันจากการเดินทางอย่างเงี้ยนะคะแต่ก็ต้องบอกว่ามันเป็นความรักหรือการพบเจอกันแบบแป๊บๆอ่ะอาจจะหมายถึงตีความได้ว่าเป็นเรื่องของความฉาบฉวยก็ได้นะแต่ถ้าไม่ฉาบฉวยก็แปลว่ามันมีระยะห่างนะคะมันก็ make sense ที่อีฟอ่านไปอยู่แล้วก็บอกว่ามัน มีเรื่องของการเดินทางอย่างเงี้ยเนาะเพราะฉะนั้นมันก็ต้องมีเรื่องของระยะทางอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าถ้าเราเดี๋ยวนะขอเพิ่มตรงนี้นิดนึง คิดว่าพอที่จะเก็บไว้เป็นคุยๆได้นะคะคุยๆสร้างมิตรภาพ friend friend อะไรอย่างเงี้ยได้แต่ว่าถ้าจะเอาจริงจังอ่ะอีฟว่าอาจจะยังไม่ใช่ช่วงเวลานี้เพราะว่ามันดูเป็นความรักที่รวดเร็วแล้วก็ฉาบฉวยเกินไปนะถ้าสมมติเดือนนี้คนโสดไปพบเจอใครให้พึงระวังไว้ว่าขอคบเป็นเพื่อนก่อนอย่าเพิ่งรีบร้อนอย่าเพิ่งฉาบฉวยเพราะมันมีโอกาสที่จะเป็นความรักที่ฉาบฉวยจริงๆหมายถึงว่าเขาอาจจะมองเราแค่เรื่อง friend with benefit เรื่องของร่างกายได้เหมือนกันโดยเฉพาะใครที่ ไม่ได้เจอจากการเดินทางที่ไปเจอแบบ personal อะตัวต่อตัวเป็นแบบทางเว็บไซต์ทางสื่อโซเชียลออนไลน์อะไรเงี้ยยิ่งอาจจะต้องระมัดระวังเพิ่มมากขึ้นนะคะเพราะว่าเดือนนี้แบบพอธนูมันเครียดแล้วบางทีเราก็อาจจะแบบว่าเผลอไผลอยากได้ใครเป็นที่พึ่งทางใจหูตาบอดนะคะใครก็ได้เข้ามาช่วงนี้คว้าไว้ก่อนอะไรแบบเนี้ยนะเดี๋ยวมันจะปวดหัวบานปลายไปกันใหญ่ก็ calm down นะคะ slow down ลงหน่อยนะคะมาดามแล้วก็มิสเตอร์ทั้งหลายนะคะ ต่อมาสำหรับสถานะคนมี คนคุยแต่ว่าไร้สถานะบ้าง Trust แบ่ง Deception ความรักความสัมพันธ์ของคนที่มีคนคุยแต่ว่าไร้สถานะนะคะ จริงๆ ในเดือนนี้เรามีเรื่องมากมาย <laughs> เข้ามาอย่างที่บอกไปเนาะ ก็ เอางี้ละกัน กลับไปถามตัวเองก่อนว่าความสัมพันธ์ที่มันเป็นอยู่เนี่ยมีความสุขหรือเปล่านะคะ ถ้าไม่มีความสุขมันเหนื่อยมากแล้วก็พอค่ะ ปล่อยวางแล้วก็ไปทำอย่างอื่นดีกว่า โฟกัสเรื่องอื่นดีกว่า ต้องพูดประมาณนี้นะ เพราะว่ามันก็อาจจะมีหลายๆอย่างที่เรายังปรับตัวเข้าหากันไม่ได้ มีหลายๆอย่างที่เรายังไม่ได้สื่อสารหรือพูดคุยกันแบบตรงไปตรงมาเนาะ บางคนก็เหนื่อย เป็นความสัมพันธ์ที่ toxic แต่สำหรับบางคนถ้าบอกว่าไหวไหวนะคะ ยังมีศรัทธาอยู่ โอเคก็ไปต่อ แต่อาจจะต้องทำใจว่ามันนานอ่ะ กว่ามันจะได้ความสัมพันธ์นี้ กว่ามันจะได้ความชัดเจน มันมีหลายปัจจัยมาก คือไม่อยากจะอ่านว่ามันเป็นเรื่องชู้สาวหรือเรื่องการคุยหรือคบซ้อนอย่างเดียว บางทีมันมีหลายปัจจัย มันไม่ใช่ดวงส่วนตัว มันเป็นดวงโดยรวม เพราะฉะนั้นมันอ่านค่อนข้างยากนะคะ 7ถ้วยในที่นี้มันอาจจะหมายถึงหน้าตาทางสังคมความต่าง หรือแม้กระทั่งเขาคุยกับเราคนเดียวหรือเปล่า หรือเราอะคุยกับเขาคนเดียวหรือเปล่าประมาณเนี้ยนะคะ ก็อาจจะไม่ใช่ช่วงจังหวะที่ดีมากนักที่จะโฟกัสในเรื่องของความรักขนาดนั้น เราอาจจะต้องไปโฟกัสในเรื่องของการงาน การเงิน การวางแผนชีวิต การทำตัวเองให้มีคุณค่า การทำตัวเองให้มีความสุขแบบนั้นมากกว่า ก็แล้วแต่เพื่อนๆลองคิดพิจารณาดูฟังตรงนี้ แล้วก็ลอง เขาเรียกว่าอะไร ดูแบบชีวิตทั่วไปในช่วงเนี้ยประกอบดูนะคะ ว่ามันเป็นประมาณนี้ไหม เจอคนเข้ามาไม่ชัดเจน มันเหนื่อยล้ากับความสัมพันธ์มากเกินไปหรือเปล่าแบบเนี้ย อะไรที่มันไม่โอเค ไม่ดีต่อใจ เราก็พยายามอย่าแบบฝืนให้มันนานเกินไปค่ะ ชีวิตมันสั้นนะ เศร้าไปก็เท่านั้น รู้อยู่แล้วว่าจะเจ็บปวด รู้อยู่แล้วว่าไม่มีความสุขแล้วก็พออย่าแบบฝืนไปมากกว่านี้นะ status สุดท้ายค่ะ คนมีแฟนแล้ว ธนูฟังแล้วอย่าแบบใจเสียนะ คือมันไม่ได้แย่ขนาดนั้นหรอก จริงๆมันถูไถไปได้ แต่มันอย่างที่บอกมันเป็นแบบด่าน master อะไรที่เราเคยแบบว่าทำมาแล้วผ่านง่ายๆอ่ะ มันคือเรื่องอดีตไง แต่ปัจจุบันนี้เราต้อง up level เข้าใจไหม มันก็เลยต้องยากขึ้นแบบจริงจังนะคะ เพื่อที่มันจะทำให้เราโตขึ้นในทุกๆด้านนะแหละนะคะ เพื่อที่จะ prepare เราเตรียมตัวเราให้เราแบบว่า ไปอีกขั้นหนึ่งอ่ะ และมีศักยภาพด้วยไปอีกขั้นแบบมีศักยภาพ คนมีแฟนแล้ว แหมคิดแผนการไปเที่ยวการทำนู่นทำนี่ร่วมกันไว้ซะเยอะสิ่งนะคะ แล้วก็ จริงๆธนูอาจจะเป็นพวกชาว perfectionist เนาะคิดวางแผนไว้แล้วว่าจะต้องเป็น 1 2 3 4 แต่จริงๆเราทำไม่ได้ขนาดนั้น แต่แย่ไหมก็ไม่แย่ ไอ้สิ่งที่เราคิดไว้เนี่ยมันเป็น10เหรียญ แต่สิ่งที่เราได้มาจริงๆเป็น9เหรียญ ถามว่า9เหรียญกับ10เหรียญห่างกันกี่เหรียญ9ลบ1เอ้ย10ลบ1ก็ห่างกันเหรียญเดียวนะคะ แต่ธนูก็อาจจะรู้สึกว่าแบบ มันทำไมไม่เป็น10อะ <laughs> นะ ด้วยความเป็นแบบ perfectionist อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ความรักความสัมพันธ์มันจะ เขาเรียกว่าอะไร มันจะไปด้วยกันได้ หรือมันจะดีเนี่ย มันต้องปรับตัวเรียนรู้ ยอมรับกันทั้งสองฝ่าย ไม่ใช่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งต้องยอมนะคะ ประมาณนี้ ช่วงนี้ชาวธนูก็เลยเหมือนกับว่า พยายามพึงพอใจกับสิ่งที่มีกับสิ่งที่เป็น แม้มันจะไม่ได้ดั่งใจ 100% เนาะ แล้วก็กลับมาใส่ใจดูแลตัวเองรักตัวเอง พยายามให้คุณค่าตัวเองแบบนั้นก็ได้นะคะ เพื่อที่จะได้แบบไม่คิดมากเกินไปในความสัมพันธ์ คือไม่แย่ ความสัมพันธ์น่ะไม่ได้แย่ แต่มันไม่ได้เป็นไปดั่งใจเรา ไพ่ออกมา The World เรามาระวังเรื่องความใจร้อน นะคะ การรู้สึกแบบว่า เหมือนเอาแต่ใจก็ได้นะ เหมือนต้องการคนโอ๋คนปลอบประโลม คนเข้าใจจนบางครั้งเรางอแงเกินเบอร์นะคะ พูดจาอะไรไปแบบไม่คิดหรือทำแสดงออกอะไรไปแบบไม่น่ารักอย่างนี้ก็ได้ เขาบอกว่าให้ stay optimistic about your love life heart to heart conversation มีอะไรพูดสื่อสารคุยกันตรงๆอาจจะดีกว่า อย่า บางอย่างความ มี inner child ความเป็นเด็กอ่ะ มันก็ดีแต่บางอย่างการไม่มีเหตุผลก็ไม่น่ารักเหมือนกัน ประมาณนี้นะคะ สำหรับชาวลัคนาราศีธนูก็มีเท่านี้ เป็นกำลังใจให้เข้ามาพูดคุยกันได้นะคะ อย่าใจเสียบอกเลยว่าจริงๆมันไม่ได้แย่ขนาดนั้น มันเป็น ช่วงเวลาที่มันอาจจะดู hard time ไปหน่อย แต่ว่าเราผ่านได้อยู่แล้วค่ะ ตัวตนเราเป็นคนเก่ง The Hermit เนี่ย The Hermit ก็เป็นไพ่ของผู้ใฝ่ความรู้แล้วก็มีสติปัญญาที่ดียังไงเราก็ผ่านไปได้อยู่แล้วนะคะ เป็นกำลังใจให้นะคะ อย่าลืมไปกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้อีฟด้วยนะ